ชัยชนะของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเหนือโอลิมปิกลียงในลักษณะนั้นมันเป็นมากกว่าชัยชนะ บางทีมันอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครั้งใหญ่ก่อนเดินหน้าเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ของรูเบน อโมริมอย่างเต็มตัวก็เป็นไปได้ รอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ เมษายน แม้คืนนี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะมีโปรแกรมลงแข่งขันพรีเมียร์ลีกนัดที่ สามสิบสาม ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า แต่ในกระแสความสนใจโดยมากยังคงเป็นควันหลงที่ไม่มีท่าทีจะเจือจางหายไปง่ายๆจากชัยชนะเกมกลางสัปดาห์เหนือโอลิมปิกลียง มีหลากหลายข้อคิดเห็นในเชิงวิเคราะห์ที่น่าสนใจตามหลังมาให้แฟนบอลได้รับชมกันไม่ขาดสาย โดยเฉพาะกับประเด็นหนึ่งที่ บี บี ซี ตั้งคำถามเอาไว้ชวนให้คิดตามว่าชัยชนะเกมดังกล่าวในรูปแบบโกงความตายแบบขั้นสุดขนาดนี้ บางทีมันอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่พลิกโฉมหน้าทีมปีศาจแดงในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปได้เลยหรือไม่สำหรับวงการฟุตบอลจุดเปลี่ยนสำคัญที่พลิกสถานการณ์พลิกสภาพความเป็นไปของสโมสรหนึ่งให้แตกต่างไปจากเดิมหรือจากกำลังเลวร้ายให้กลับมาดีขึ้นเรื่อยๆมันไม่มีสัญญาณบ่งบอกนะครับและณขณะที่มันเกิดขึ้นว่ากันตามจริงแล้วก็คงไม่มีใครสามารถจะล่วงรู้ได้ว่านั่นคือจุดเปลี่ยนที่จะพลิกหน้าประวัติศาสตร์หลังจากนั้นไปเลยหรือเปล่าเฉพาะเคสของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมีตัวอย่างเรื่องพวกนี้จากประวัติศาสตร์ให้เห็นหลากหลายเคสมากๆตัวอย่างเช่นโศกนาฏกรรมเครื่องบินตกที่มิวนิกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ฆ่าชีวิตผู้เล่นของสโมสรไป แปด คนกับเจ้าหน้าที่อีก สาม ชีวิตซึ่งแต่ละคนนั้นก็เป็นบรรดาแข้งที่มีอนาคตสดใสรออยู่ณวันนั้นเชื่อกันว่ามันจะทำให้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะกลับมายืนบนแนวหน้าของวงการฟุตบอลได้อีกครั้งแต่กลายเป็นว่าพวกเขาเปลี่ยนความเศร้าโศกมาเป็นแรงขับดันในการสร้างทีมเจเนเรชั่นต่อไปจนที่สุดแล้วก็กลับมายิ่งใหญ่โดยแชมป์ยูโรเปียนคัพสมัยแรกของสโมสรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด หรือในอีก สิบ ปีต่อมาหลังเหตุการณ์อันน่าเศร้าดังกล่าวหรือจะเป็นประตูชัยของลีมาตินในเกม เอฟ เอ คัพนัดชิงเกมรีเพลย์เมื่อฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้าถึงเก้าสิบ พาปีศาจแดงของอเล็กเฟอร์กูสันคว้าชัยเหนือคริสตัลพาเลซได้สำเร็จซึ่งในวันนั้นก็ไม่มีใครล่วงรู้อนาคตหรอกครับว่าประตูดังกล่าวมันจะไม่ใช่แค่ประตูชัยที่ทำให้ทีมคว้าแชมป์บอลถ้วยครั้งหนึ่งหากแต่ประตูดังกล่าวเหมือนเป็นกุญแจไขให้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้ไปต่อกับกุนซือชาวสกอตซึ่งก่อนหน้านั้นสุ่มเสี่ยงอย่างมากกับการจะตกงานหลังจากคุมทีมปีศาจแดงมาตั้งแต่ปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก แล้วยังไม่มีความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันจับต้องได้สักทีประตูที่ลีมาตินทำได้จึงถูกยกให้เป็นประตูต่อลมหายใจเฟอร์กี้ให้ได้ทำงานนี้ต่อและมันเป็นจุดเริ่มต้นที่นำพาความสำเร็จเป็นกอบเป็นกำหลั่งไหลมาสู่สโมสรในยุค เก้าสิบ จนถึงต้นทศวรรษ สองพันสิบ ที่มีเซอร์เล็กเฟอร์กูสันคุมทีมตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันประตูชัยของแฮร์รี่แม็กไกวร์รวมถึง performance ของทีมทั้งทีมในแง่ของ mentality กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในหมู่นักวิเคราะห์และนักฝันว่ามันอาจเป็นโมเมนตัมสำคัญระดับพลิกหน้าประวัติศาสตร์สโมสรได้เหมือนเช่นตัวอย่างที่เรายกมาทั้งสองเคสนั้นบทความของ บี บี ซี ระบุว่าเกมกับโอลิมปิกลียงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงท้ายๆมันคือบรรยากาศที่ไม่เคยพบผ่านมาก่อนเมื่ออารมณ์สนามสวิงเปลี่ยนกลับไปกลับมาชนิดวินาทีต่อวินาที พวกเขาได้เห็นนักสู้ในนามผู้เล่นที่ยังคงมีความเชื่อว่าจะกลับมาสู่เกมได้พวกเขามีผู้สิ้นศรัทธาที่เลือกหันหลังเดินออกจากสนามไปก่อนซึ่งก็ว่ากันไม่ได้เมื่อมองว่าภาพจำของปีศาจแดงในระยะหลังมานี้ไม่มีวี่แววอะไรว่าจะสามารถสร้างเรื่องมหัศจรรย์ที่สามารถจะตึงให้พวกเขาติดอยู่กับที่นั่งจนนกหวีดสุดท้ายได้และแน่นอนว่าด้านตรงข้ามก็คือเหล่าแฟนบอลผู้ที่ยังมีศรัทธาในเรื่องที่เป็นไปไม่ได้และนั่งอยู่จนถึงวินาทีสุดท้ายที่ได้ดื่มด่ำกับสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นช่วงเวลาที่รูเบน อโมริมและลูกทีมของเขากอบกู้ศรัทธาจากแฟนบอลที่หดหู่จากผลงานอันเป็นฝันร้ายในเกมลีกคืนมาได้ขนาดใหญ่อเล็กเทิร์กนักเขียนของทาง บี บี ซี ที่เป็นแฟนบอลปีศาจแดงซึ่งมักมีงานเขียนลงหน้าเว็บไซต์อยู่ประจำในหัวข้อแฟนไว้ระบุว่ามันอาจเป็นค่ำคืนที่เปิดศักราชของสโมสรภายใต้รูเบน อโมริมอย่างเป็นทางการแม้ต่อให้สุดท้ายพวกเขาจะก้าวไปไม่ถึงการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกแต่ผลกระทบเชิงบวกจากค่ำคืนที่เปิดบ้านเอาชนะลียงก็ไม่ควรถูกมองข้ามหรือละเลยที่จะเอาไปต่อยอดมันคือประกายไฟที่คนเป็นโค้ชที่เข้ามาทำงานใหม่ๆล้วนต้องการเพื่อให้ตนเองมีแรงบันดาลใจในการจะสู้ต่อไปและแน่นอนว่ามันเป็นประกายไฟในการต่อยอดแรงบันดาลใจให้กับผู้เล่นที่เป็นอนาคตของสโมสรได้เห็นว่าสโมสรแห่งนี้ยังไม่ได้ยอมจำนนต่อยุคสมัยที่ตกต่ำนี้โดยง่ายอเล็กเทิร์กปิดท้ายว่ารูเบน อโมริมและลูกทีมของเขาได้เห็นแล้วว่าประสบการณ์อันยอดเยี่ยมในโรงละครแห่งความฝันจากแฟนบอลมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนมันจะทำให้พวกเขาตระหนักว่าพวกเขาจะได้รับอะไรกลับมาจากแฟนบอลที่อดอยากความสำเร็จเหล่านี้บ้างและแน่นอนที่สุดถ้าพวกเขาสามารถหยุดวงจรแห่งความตกต่ำเอาไว้ได้ในอนาคตอันใกล้นี้พวกเขาจะไม่ต่างอะไรกับรัฐบุรุษที่แฟนๆจะเทิดทูนสุดหัวใจแต่ในขณะเดียวกันบนชัยชนะที่ได้มาแบบโกงความตายมันย่อมสะท้อนให้เห็นว่าทีมชุดปัจจุบันยังห่างไกลจากมาตรฐานระดับสูงที่ทีมซึ่งตั้งเป้าอยากกลับไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ภายในปี สองพันยี่สิบแปด นั้นควรต้องเป็นอีกมากนะครับจุดนี้แม้กระทั่งตัวรูเบน อโมริมเองก็น่าจะรู้ดีเช่นเดียวกับผู้เล่นอย่างไฮเลมักไกวผู้ทำประตูชัยก็รู้สึกได้ว่าพวกเขายังมีอะไรอีกมากต้องปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาให้ดีขึ้นอดีตกัปตันทีมปีศาจแดงนิยามว่าเกมกับโอลิมปิกลียงคือเกมที่บ้าคลั่งที่สุดและแปลกประหลาดที่สุดเท่าที่เคยเล่นหรือเห็นมาด้วยตัวเขาเองมันคือเกมที่น่าจะสรุปช่วงเวลาของผมกับสโมสรแห่งนี้ได้เป็นอย่างดีด้วยแน่นอนว่ามันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมกับการทำประตูในช่วงเวลาแบบนั้นเกมที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่บ้าคลั่งอาจจะเป็นเกมที่แปลกประหลาดที่สุดที่ผมเคยเล่นหรือเคยพบเจอมาด้วยซ้ำนักเตะทุกคนแสดงเห็นถึงจิตวิญญาณที่ยอดเยี่ยมและต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อพลิกสถานการณ์กลับมาแต่ความรู้สึกที่แย่ที่สุดคือการที่เราโยนมันทิ้งไปเองในช่วงเวลาหนึ่งของเกมการที่เราไม่ยอมจำนนมันมาจากบริบทก่อนหน้าที่เราเป็นฝ่ายพาตัวเองไปตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นกระทั่งจบใน เก้าสิบ นาทีด้วยสกอร์ สองสอง ในแบบที่ผู้เล่นเรามากกว่าโมเมนตัมมันเหวี่ยงกลับมาที่เราแต่เราก็พาตัวเองให้ไปตกอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นซะได้เราไม่สมควรโดนเล่นงานจากจังหวะโต้กลับแบบนั้นสองครั้งติดกันจากทีมที่เหลือผู้เล่นแค่สิบคนเราต้องดีให้มากกว่านี้หากเราต้องการจะคว้าแชมป์เราไม่สามารถจะทำตัวเองให้ไปอยู่ในโมเมนต์แบบนั้นได้อีกแต่การแข่งขันนี้อย่างน้อยมันแสดงเห็นถึงการต่อสู้และความสามัคคีที่ยอดเยี่ยมนั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่ากลุ่มคนเหล่านี้กำลังทำอยู่พวกเขาทุ่มเททุกอย่างบางครั้งผมคิดว่าปีนี้ยังไม่ดีพอซึ่งก็ถูกต้องแล้วแต่พวกเขาก็ทุ่มเททุกอย่างสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อคือฟังนะเราเพิ่งเข้ารอบรองชนะเลิศเท่านั้นและคู่ต่อสู้ที่รออยู่ก็คือแอตเลติกบิลเบาผมไม่แน่ใจว่า ผู้คนยกให้พวกเขาเป็นเต็งแชมป์หรือเปล่าแน่นอนว่าการที่เราเพิ่งชนะมาในลักษณะดังกล่าวจะช่วยส่งเสริมให้เรามุ่งเข้าสู่เกมกับบิลเบาในแบบที่มีปรารถนาแรงกล้าแต่เราแค่เพิ่งมาถึงรอบรองชนะเลิศเราจึงยังไม่ควรพูดอะไรจริงจังเรื่องจะคว้าแชมป์รายการนี้ต่อกันที่บทวิเคราะห์บางส่วนจากเดเลติกเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันกับเกมลีกอีกหกเกมที่เหลือให้ยูไนเต็ดต้องลงเล่นซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีว่าเดิมพันในเกมลีกนั้นไม่มีอะไรแล้วเพราะดีแย่ยังไงก็คงไม่เลวร้ายไปกว่าอันดับต่ำสุดที่เป็นไปได้นั่นคืออันดับสิบเจ็ดส่วนโอกาสตกชั้นในทางทฤษฎียังเป็นไปได้ก็จริงแต่ในทางปฏิบัตินั้นคงเกิดขึ้นยากเมื่อมองว่ามาตรฐานการทำผลงานของสามทีมในอันดับท้ายตารางนั้นเลวร้ายเกินกว่าจะสร้างปาฏิหาริย์ใดๆขึ้นได้นำไปสู่การแบ่งลำดับความสำคัญที่ชัดเจนขึ้นของตัวรูเบน อโมริมที่ประกาศเจตนารมณ์แล้วว่าในเกมลีกหลังจากนี้เขาจะใช้บริการเด็กๆของทีมให้ขึ้นมารับช่วงตำแหน่งต่างๆที่เขาคิดว่าเหมาะสมและเป็นตำแหน่งที่แกนหลักต้องได้รับการพักร่างกายเต็มที่หลังจากนี้ในเกมลีกเราจึงน่าจะได้เห็นการ rotation ผู้เล่นแบบเต็มที่และเช่นกันมันน่าจะเป็นหกเกมสำคัญในแง่ของการที่รูเบน อโมริมจะได้เรียนรู้ด้วยว่าภายในองค์กรตอนนี้มีเด็กคนไหนอีกที่พร้อมจะขึ้นมาเป็นกำลังในทีมชุดใหญ่ในอนาคตได้เหมือนเช่นที่เราเคยเห็นจากไอเดนเฮเวนที่รูเบน อโมริมเป็นคนยกตัวอย่างขึ้นมาเองดังนั้นช่วงเวลาหกเกมลีกจากนี้จึงมีความสำคัญในแง่ของการค้นหาทรัพยากรผู้เล่นเพิ่มเติมจากที่มีอยู่แล้วในสถาบันของตนเองนี่คือช่วงเวลาที่อโมริมและทีมงานจะได้โอกาสที่หาได้ยากในบริบทการแข่งขันยุคปัจจุบันที่บีบรัดและเคร่งเครียดนั่นคือโอกาสในการส่งเด็กดาวรุ่งลงสนามในเวทีใหญ่อย่างพรีเมียร์ลีกโดยที่รู้ว่าผลการแข่งขันไม่ว่าจะออกมาแบบไหนก็ไม่สำคัญไปกว่าการเปิดพื้นที่ให้เด็กเหล่านั้นได้ปล่อยของแสดงฝีเท้าออกมาให้เห็นเพื่อให้ทีมสามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคตหลังจากนี้ตัวรูเบน อโมริมเองยังย้ำจากสัมภาษณ์ด้วยนะครับว่าแฟนบอลจะต้องเข้าใจว่าเราต้องพุ่งสมาธิหลักไปที่ยูโรปาลีกคำพูดดังกล่าวนี้สะท้อนชัดเจนว่าอโมริมตัดสินใจเลือกแล้วว่าเขาจะจัดทีมแบบไหนในช่วงเดือนสุดท้ายจากนี้ทีนี้มันจึงน่าสนใจว่าดาวรุ่งของทีมจะไขว่คว้าโอกาสที่ตกมาถึงจากวิกฤตผลงานในลีกของสโมสรได้ดีมากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะตำแหน่งสำคัญสำคัญอย่างกองหน้าที่ไฮไลท์ความสนใจมุ่งไปที่เจ้าหนูชิโดโอบีซึ่งตัวรูเบน อโมริมกล่าวถึงว่ามีผลงานที่น่าสนใจเวลาถูกส่งลงสนามก่อนหน้านี้เช่นเดียวกับวิงแบ็กซ้ายอย่างแฮร์รี่อาร์มาร์ก็น่าจะได้รับโอกาสในเกมลีกช่วงหกนัดนี้เต็มที่ซึ่งสำคัญนะครับเพราะอย่างที่เรารู้กันว่ารุ่นพี่ตำแหน่งเดียวกันอย่างลุคชอแม้หายกลับมาแล้วแต่ก็ยังเป็นผู้เล่นในกลุ่มเสี่ยงที่ทีมจะปล่อยทิ้งในหน้าร้อนนี้อยู่เพราะปัญหาสภาพร่างกายนอกจากนี้ก็จะมีชื่อเด็กอายุ สิบเก้า ปีที่เดเลติกจั่วชื่อไว้ว่าน่าจับตามองเพราะมีชื่อบนมานั่งสำรองมาหลายเกมมากแล้วนั่นคือแจ็คมัวเฮาส์ที่ตามข้อมูลระบุว่าเป็นมิดฟิลด์ประเภทที่มีความสามารถในการรับบอลและพาบอลขึ้นไปข้างหน้าในสนามในระดับเยาวชนซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทีมชุดใหญ่ขาดไปอย่างมากหรืออย่างกอดวิลคูคอนกี้วัย สิบเจ็ด ปีที่ก่อนนี้ตอนรูเบน อโมริมเข้ามาทำงานใหม่ๆเคยเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งซ้ายตัวสำรองก่อนที่เอเดนเฮเวนจะมาถึงโดยเขาได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่หกนัดในฤดูกาลนี้และได้รับโอกาสลงเล่นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเช่นเดียวกับตัววิงขวาที่โอกาสอาจตกไปถึงเจดานคามาซันวัย สิบแปด ปีถึงตรงนี้มันก็ชัดเจนแล้วครับว่ารูเบน อโมริมเลือกแล้วและพร้อมยอมรับความเสี่ยงที่จะตามมาโดยเฉพาะสิ่งที่จะเลี่ยงไม่ได้แน่นอนคือคำวิจารณ์จากบรรดาทีมอื่นๆที่มีเดิมพันอยู่และอาจมองว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดปล่อยจอยเกินไป จนส่งให้เกิดปัจจัยแปรผันในการแข่งขันของพวกเขาในตารางกับทีมคู่ต่อสู้ที่ปีศาจแดงจะเจอด้วยใน หก เกมดังกล่าวนี้ แต่นี่ก็คือสิ่งที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดสามารถจะเลือกทำได้โดยไม่ผิดกฎกติกานะครับ และบางที หก เกมลีกที่เหลืออยู่นี้กับนโยบายชั่วคราวในการส่งเด็กๆลงสนามมันอาจกลายมาเป็นช่วงเวลาสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรที่เปลี่ยนฤดูกาลอันน่าผิดหวังให้กลายมาเป็นฤดูกาลเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่อาจจะดีกว่าเดิมให้เกิดขึ้นตามมาหลังจากนี้สำหรับสโมสรเองก็เป็นได้ครับ